โว้ย
โอ้ยกูหัวแตก
อ้าว
โอ้ย
อ้าว
แม่งหลายตัว
เรียบร้อยตายหนึ่งไอ้เหี้ยแปลว่ากูพูดถูกไอ้ที่มันมีคนตามหลังกูไอ้เหี้ย
เรียบร้อย
โอ้ย
โอ้ย
เฮ้ยใครวะน่ะ
ไปแฮกไอ้สัส30 ชั่วโมงเวลก็30ไอ้เหี้ยมึงชั่วโมงเวลเลยเหรอ
เอาไง
ฮะไม่ต้องห่วงมันคือแฮกไอ้เหี้ย
มันคือแฮกพี่แบงค์
ก็ได้แหละไอ้เหี้ยกูเลยถามว่า
แล้วปืนมันก็น่าจะสนใจปืนที่แบงค์เป็นพิเศษแบงค์มีวอลแน่นอน100%นะแต่ว่าเอ็มไม่รู้มีหรือเปล่า
เฮ้ยอ๋อ ไอ้เขามาตึกเหรอ
Alright
ขบวน
ไอ้เหี้ยกูงงเลย
ทางแบงค์ไปแล้วไอ้เหี้ย ธรรมดาเด่น
เกิดมาอะไรเนี่ย เขามีความกลัวสักพักปุ๊บแผะ
โอ้ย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 ขลากูขลากูโอ้
ว้า วเรียบร้อย
ไอ้เหี้ยขลากู ไอ้เหี้ยเอเคสัตว์
มันยิงทะลุใส่มันยิงทะลุใส่
ไอ้เหี้ย
ของจริงของจริง
หนีไปพี่แบงค์หนีไป
มาเดี๋ยวสแคปไอ้เหี้ย
พี่แบงค์หนี
ได้
โอ้ย ผมป่ายแทงให้ผมป่ายพร้อมข้ามมาแล้ว แถวๆนั้น
อ่ะยิงเลย
เกีย เจอกันแล้วสักพักแม่งยิงไกลๆใส่ตายห่าเลยนะไอ้เหี้ย
แต่ละหัว
นี่นัดละหัวเออก้มก้มก้ม
หันตูดให้
นี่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 ยิงไม่ได้นี่ยิงไม่ได้นี่กูรอดเลยกูรอดเว้ย <laughs> กูรอดเว้ย
เออรอละ